สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำมนต์ก็จะมารีวิวกระเป๋าจากครอบครัวอะให้ดูชื่อนะ อันนี้หนูทำเองเลยนะทุกคนครับกระดาษหนูดูจาก YouTube แต่อันนี้หนูคิดขึ้นมาเองนะที่ถือเนี่ยนี่ถือได้จริงด้วยนี่น่ารักมาก แล้วก็อันนี้หนูติดสติกเกอร์นะ ต้องแกะออกมาดูก่อน นี่ ข้างในก็จะมีการ์ดนะคะ มีอยู่สี่การ์ดนะ มีของมาม่าตับปานะโดนแล้วก็มีของหนูด้วย หนูทำให้มันเป็นคล้ายๆไอศกรีมแล้วก็เป็นแล้วก็มันก็มีเขาเรียกว่าข้อความด้วยนะคะ อยู่ในนี้นี่ เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวหนูจะให้ป๊าป๊ามาม่าอ่านดูนะ เดี๋ยวหนูจะถือกล้องให้ อันนี้ของป๊าป๊าขอติดอันนี้ก่อนนะ ของมาม่า อุ้ย
อืมป๊าป๊าเติ้ล
เดี๋ยวป๊าป๊าค่อยอ่านนะเดี๋ยวหนูจะอ่านของมาม่ามาม่าหนูให้ แล้วก็อันนี้ของหนูนะ แล้วก็อันนี้ของนาโดน โอเค เดี๋ยวของหนูกับนาโดนเดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวค่อยให้อ่านนะ อ่าป๊าป๊ามามาอ่านได้ยัง
อ่าได้ครับป๊าป๊าเปิดได้แกะไปอ่ะ
อะป๊าป๊าคนแรก
อ่ะคนแรกกันนะโอ้โห
ดูในการ์ดก่อน
โอ้โหหนูรักป๊าป๊านะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะมีเขียนป๊าป๊าเติ้ลด้วย
ใช่ ต่อ
น่ารักมากเลย
ไปของป๊าป๊าพาให้ด้วยนะ ต่อไปของมาม่าอ่านให้หน่อยค่ะ
ป๊าป๊าไม่เห็นเลย
ขอให้หม่าม้ามีความสุขนะ
ใช่นี่ โอเค ต่อไปป๊าอ่านของหนูหน่อย
ของน้าโดนอ่ะของน้าโดนได้ไหม
โอเคอ่านของนาเดินก่อน
อ่ะน้าโดนก่อนของน้าโดนน้ำมันต์เขียนว่าไง
จินเต้นอะ
เดี๋ยวนะของน้าโดนเขียนว่า ขอให้น้าโดนรักครอบครัวนะคะ โอเคค่ะ
โอเค ต่อไปของหนูนี่ของหนูนะ
อืมอืม
อันนี้หนูเขียนชื่อหนูสิแบบที่หนูทำจะเป็นแบบนี้นะคะ ติดสติกเกอร์ด้วยข้างในก็จะเขียนการ์ดนะ
อืม อือหือ
แกะเลยข้างในมี
แกะข้างในมีการ์ดเลย ขอให้หนูไม่ดื้อไม่ซ
<laughs> อันนี้หนูขอเองว่าหนูเอ็นได้
น โอเค ซนเขียนผิดนะ อันนี้เขียนว่าสนแต่ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อใช่ศูนย์
ขอไม่สน โอเค
นี่ เรียบร้อ
โอเค
ย
ขอบคุณมาก บ๊ายบายเลย
บายบาย
ขอบคุณ
จบไปแค่นี
เป็นการ์ดที่สุดยอดมากเลยค่ะหมด
้